แอคโคมาแล้ว แอคโครักแม่หน่อย หอมแม่หน่อย เมื่อกี้ไลฟ์สดไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลยขายหน้า รักกันหน่อยรักกันหน่อยรักแม่หน่อยรักแม่หน่อยจุ๊บแม่หน่อย จุ๊บแม่หน่อยเร็วๆรักกันก่อนรักกันโอ้โอ้อย่าขึ้นหลัง อย่าขึ้นหลังนั่นไงรักมาก ไปละ พอเราแกล้งไม่สนใจ <laughs> เอาไงพอแกล้งไม่สนใจแล้วก็มาหาเขา มันแกล้งไม่สนใจแล้วก็มาหาเขา แต่ถ้าเราสนใจก็จะวิ่งหนี เมื่อกี้ไลฟ์สดวิ่งกับตาย เห็นนะเอาว่าเราก็รักกันเนี่ย รักกันออกสื่อรักกันออกสื่อ เหนื่อยละเมื่อกี้ไลฟ์สดคึกมากเลยเห็นนะ เนี่ยบางทีก็นิ่งบางทีก็ไม่นิ่งหลายคนที่ชอบทำ ถามคำถามอีแม่ว่าทำยังไงให้กระรอกนิ่งกระรอกไม่นิ่งนะแต่เองเห็นไหมมันก็จะวุ่นวายอย่างเงี้ยแหละแต่ถ้าเขาบอกว่าไปไล่จับก็จะวิ่งไล่หนีแต่ถ้าเราไม่สนใจก็จะมาหาเองแบบเนี้ย เกาให้หน่อยเกาให้หน่อยอะดึงดึงดึงอะดึงดึงดึงอะดึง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 อะดึงดึงดึงอะดึงดึงดึงอะดึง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  มีเพื่อนละอีแม่ไม่เหงาอ่ะ มาขามไปไหนโอ้มาขามนอน โอ้ เอา จุ๊บหน่อยจุ๊บแม่หน่อย แล้วเมื่อกี้ไลฟ์สดไม่จุ๊บทำแม่ขายหน้า จุ๊บแม่หน่อยจุ๊บแม่หน่อย กุ๊บกุ๊บหน่อยหอมแม่หน่อยหอมแม่หน่อย หอมแม่หน่อย เนี่ยนะกวนไหมมันกวนไหมกวนประสาท กุ๊บแม่หน่อยโค อ๋อกัดหูไม่ให้กัดหู ที่อย่างเงี้ยรักกันที่อย่างเงี้ยมารักกันเมื่อกี้ทำไมไม่รัก ทำไมไม่รักออกสื่ออ่ะทำไมเธอไม่รักออกสื่ออ่ะ เฮ้ยอายเขาไหมเนี่ย ช่วยทำมาหากินเลยดูทำขายหน้าทำขายหน้าไลฟ์สดทำขายหน้า มานี่เอาเลย มานี่ รักกันก่อนรักกันก่อนรักกันก่อนเร็วๆ โอ้ ไปละ